ขยันจังเลย
สุดเหมือนกันเนาะ
ทางคุณโอมก็มา ฝากให้ใช้กันก่อนหรืออยากได้ยังไงเดี๋ยวสอบถามกันหลังไมค์ได้เรื่องของกระบวนนี้นะคะแล้วก็มียาหม่องสมุนไพรจอมทองกล่องสีฟ้ามิตรเลื่อน
ไป ถึงกันแทนาเลยปูนไปอีก
ถูนวดก็จะได้ถูก
ดึงไปดึงไป
ก็ลองทานถูนวดดูนะคะกลิ่นก็ ชื่นใจนะผ่อนคลายผ่อนคลายสบายเนื้อสบายตัว
ไว้ยังสั้นละไว้ยังสั้น ดึงไป
ดึงไปเลย
ดึงไปให้สุดเลยลูก ถึงคันเทนาโน่นน่ะ
ทุกวัยเรื่องของรอบเดือนไม่ปกติเรื่องของคุณแม่บ้านเรื่องของปัญหาระดูขาว
ดึงไปอีก
พึงประสงค์หรือฟอกโลหิตบำรุงโลหิต